ตาต้าพาไป สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตาต้าพาไปนะคะ แล้วตอนนี้นะคะตาต้าก็อยู่ที่สำเพ็งนะคะ ที่เขาบอกว่า ตาต้าเนี่ยนะคะ ก็ได้ยินมาว่าที่สำเพ็งเนี่ยนะคะ มีร้านที่ขายของ POPMART เหมือนกัน แล้วก็ได้ยินแว่วๆมาว่ามีขายลาบูบูมาการองเหมือนกันนะคะ งั้นเราไม่รอช้าเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะตาต้าพาไป ตาต้าพาไป ซึ่งร้านนะคะที่เขาบอกว่ามี POPMART เนี่ยอยู่ข้างในนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปกันเลยค่ะ ไปค่ะตาต้าพาไป ตาต้าพาไป และนี่นะคะก็คือร้านที่ตาต้าพูดถึงนะคะ ก็คือร้านเฮง&nong shop นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เราจะไปสวัสดีเจ้าของร้านก่อนนะคะ เพราะว่า เจ้าของร้านอยู่ข้างใน นี่ไง
ครับสวัสดีลูก
นี่วันนี้หนูมาถ่าย เพราะว่าเห็นว่าวันนี้
สวัสดีค่ะ
ของจะเข้า
สวัสดีค่ะ
เข้าแถวคุณแม่เข้าแถวรอต้องแน่ไปถือข้างนอกลูกแล้วหมด
หมดแล้ว
หมดอะไรหมดคะ
แต่
อะไร
ลุงมี
อะไรหมดคะ
หมดคะ
ลาบูบูตัวมาคารองนี่ตัวนี้ลูก
มาการอง อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละนี่ตัวนี้ครับ
แต่ว่าของหมดแล้วนะคะทุกคน
นี่ มา <laughs> ทางนี้
ของคุณลุงเนี่ยนะคะ ก็คือ POPMART เยอะมาก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ใช
โดยเฉ
่
นี่
พาะข้างหลังตรงนี้
วันนี้ดารามาเยี่ยมร้านเรา <laughs> นะนอกจากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วขอให้เป็นดาราดังเลยนะลูกนะ
ได้ฟังเพลงน้องหรือยังคะ
ฟังดูตลอดไม่ว่าจะไปขับรถที่ศรีราชาไปอะไรดูหมดทุกที่จะทำอะไรล่าสุดหนูเปิดตัวนี้ ไม่ได้สีที่ชอบลุงยังเม้นไปเลย ตัวไหนล่ะเล็กที่เล็ก
นี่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 
อันนี้ใช่ไหม
นี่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 
อันนี้หนูได้อันนี้มา
ใช่แล
นี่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 
หนูได้ลาย้นี้มา
ว
อันนี้เหมือนของคุณลุง
อันนี้ตัวเดียวกับแม่เลย
ลุงยังเม้นไปเลยว่าอ่ะ มาเปลี่ยนสีได้เลยลูก
นี่ไงตัวเดียวกันตัวเดียวกั
แล้วหนูได้สีนี้
น <laughs>
ตาต้าพาไป อันนี้นะคะคือหลอดที่กำลังฮิตใน TikTok นะคะ ที่เขาบอกว่าคนที่เบื่อน้ำเนี่ยกินแล้วไม่เบื่อน้ำแน่นอนกินน้ำร้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าดูดแล้วมันจะมีเสียงนะคะ
เพราะอะไรไม่เบื่อ อันนี้ก็จุ่มเหมือนกันนะคะ เยอะเลยนะ
นี่มี power bank อันนี้นะคะคือ power bank ลาบูบูนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นกระเป๋าสะพายได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็น่ารักมาก ร้านคุณลุงก็มีนะคะ ที่นี่นะคะไม่ได้ขายแค่ Pop Mart ที่เป็นการ์ตูน figure นะคะ แต่ว่าขายหมวก Pop Mart ของซิก้าเหมือนกันนะคะ นี่ตาต้าก็จัดไปเลยหนึ่งใบนะคะ เอาไปเลยหนึ่งใบ ตาต้าพาไป
เปล่าไปแล้ว
ทำอะไรกันอยู่คะ
ที่เขากำลังจะหยิบอันนี้ให้นะคะ ว่าเราจะได้ตัวนี้หรือเปล่า
น้องอยากได้ตัวนี้ครับ
น้องอยากได้ตัวไหนคะ
ตัวนี้ครับ
ว้าวว้า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า
ว
อ่า
พี่เล็กใช่ไหมคะพี่เล็กจะหยิบให้ได้ตัวที่อยากได้ไหมกล่องนี้นะคะ
ครับผม กล่องนี้นะ
เดี๋ยวเราเปิดหน้าร้านเลยอันนี้นะ
เปิด
อันนี้เป็นที่น้องเขา
เลือกไว้โอเค
ได้ไปนะครับเลือกไปนะครับ
power bank แล้วก็หมวกซิก้าแล้วก็มีอันนี้นะคะ
หมวกซิก้านะครับ
ของซิก้าใส่แล้วต้องหล่อแบบไหนนะ
อ๋อ
หล่อแบบพี่เล็กนะคะ
หล่อแบบพี่เล็กนะคะ
ไม่ได้ใส่
พี่เล็กใส่เลยนะ
<laughs> นี
โอ้ย
นะครับผม
่
เท่ไหม
หล่อเลย
โอเค
เท่ไหม
นะคะ พี่เล็กเขาจะ เดี๋ยวมาแกะตรงนี้มาเดี๋ยวหนูแกะเลยนะ
เตอร์อยู่ไหนอ่ะมันต้องดึงดึงเลย
ขยับมาหน่อยค่ะพี่
พี่เล็ก
ขอให้ได้จ้ะ
มาดูกันว่าเราจะได้อันไหนนะคะ
ได้ไปตัวไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราให้พี่เล็กดูก่อน
พี่เล็กดูการ์ดแล้วอ่ะ พี่เล็กดูการ์ดแล้วอ่ะ
ดูการ์ดแล้วอ่ะ ได้ตัวไหนอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยได้ตัวนี้ใช่ป่ะ
เอ้ ย
อุ้ยน่ารัก
ได้ตัวนี้น้องน่ารักดี หอมมากเลยอ่ะ
ตาต้าพาไป
หันมาที่
หมดแล้วนะทุกคน อันนี้คือหมดแล้วนะคะ 30 กล่องคือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
หมดภายใน
ภายในไม่กี่นาทีนะคะ ก็คือหมดเลยคนต่อแถวเยอะมาก อันนี้นะคะคือสิ่งที่เราได้ทั้งหมดจากร้านคุณลุงนะคะก็จะมี
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเฮงแอนน้องช็อปใช่ไหมคะ ใช่ค่ะนี่ก็จะได้เป็น power bank ลาบูบูนะคะ แล้วก็มีน้องกระเป๋านะคะพวงกุญแจ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้หนูไม่รู้จัก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นหมวกซิก้านะคะ
เท่ๆ
ใช่ค่ะ
ช่วยหนูมีบุคลิกหนูดังแน่นอนลูกครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้มาแล้วนะคะ กลับบ้านกันค่ะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องน้องตาต้าพาไป
พาไป ขอบคุณค่ะ มาซื้อมะม่วงเติมพลังอีกอย่างหนึ่งนะคะ อร่อยมาก ตาต้าพาไป ก็จบแล้วนะคะกับคลิปตาต้าพามาตามหา Pop Mart ที่สำเพ็งนะคะสำหรับใครที่อยากตามตาต้ามานะคะ ก็สามารถมาที่สำเพ็งได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในซอยตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เดินเดินมาแล้วก็จะเห็นทางแยกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ซอยที่เห็นเป็นตึกนี้เลยนะคะ คุณลุงน่ารักมากนะคะ แถมของใน Pop Mart เนี่ยก็เยอะมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตาต้าด้วยนะคะ และคลิปหน้าตาต้าจะพาไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตาต้านะคะบ๊ายบายค่ะ
Look ที่คนนู้น look เธอนั้นดูแพง I'm looking at you มองเธอผ่านกำแพงฉันจำเพลงอยู่ในสตูแม้นั้นเขานี่ disband But I'm still got pan ถ้ายังไม่มีแฟนอยากจะควงแขนเธอเหมือนจะยิงดิสนีย์อยากที่จะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้อยากจะเป็นวิสซี่อยากจะเป็นทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอยากจะเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึก happy No worry, just me and you แค่เธอกับฉันที่มาลิบูตำแหน่งที่ละที่ลองที่จูจะไกลแค่ไหนฉันคงไม่หยุดรักเธอเธออย่าเพิ่งลบหน้ากันฉันแค่อยากมองหน้าเธอละเมอถึงวันของเรา